สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับพี่อุ้ม Wanwarin เนาะจาก Wanwarin บ้านและที่ดินค่ะ วันนี้พี่อุ้มมีความภูมิใจนำเสนอบ้านสวยมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ชมค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงรายละเอียดจะเป็นยังไง ราคาจะแรงหรือไม่ติดตามกันค่ะ
และพี่อุ้มก็พาทุกคนนะคะมาที่บ้านหลังนี้กันแล้วนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เน้นห่างจากห้วยวังนองนะคะ เพียง 800 เมตรเท่านั้นนะคะ มาทางไหนอ่ะ มาทาง แถวโครงการหมู่บ้านเมโทรทาวน์แถวโครงการหมู่บ้านศิริทรัพย์นั่นเองนะคะ ขับตรงมาถึงสี่แยกแล้วก็ตรงมาเลยนะคะ ตรงอย่างเดียวนะ แต่ว่าในคลิปนี้พี่อุ้มมีแทรกในเรื่องของแมปให้ด้วยนะคะ ก็สามารถมาตามเส้นทางนี้ได้เลยค่ะ 800 เมตรเท่านั้นนะคะ อันนี้ถึงหน้าบ้านละนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ คือบ้านเลขที่ 242/12 ค่ะ 242/12 เลขสวยเลยนะคะ วันที่พี่อุ้มไปเนี่ยเป็นวันที่ทาง เขากำลังคลีนเรื่องของสระว่ายน้ำอยู่นะคะ ทางจากคนสวนนะคะ ก็มาคลีนเรื่องสระว่ายน้ำก็จะมีรถเขาอยู่นะคะ แล้วก็ พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าทั้งสองข้างทางนะคะ เป็นทางเข้าของบ้านหลังนี้เนี่ย ประกอบด้วยต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ พอพี่อุ้มขับเข้ามาข้างในสุดนะคะ ก็จะเป็นถึงตัวบ้าน และนี่ก็คือสวนข้างๆของตัวบ้านนั่นเองค่ะ มีต้นไม้เป็นต้นตีนตุ๊กแกไต่ไปตามตัวบ้านนะคะ ทำให้เขียวชอุ่มนะคะ เนาะพอพี่อุ้มก็เดินเข้ามานะคะ เพื่อที่จะเข้าพาทุกคนนะคะ เข้าทางประตูแรกก่อนนะคะ ประตูแรกของตัวบ้านตัวนี้นะคะ เป็นประตูทางเข้าที่เป็นซุ้มที่สีเขียว สวยงาม ร่มรื่นนะคะ ชอบมากเลยนะคะ ในส่วนของประตูนี้พอเราเปิดประตูไปเราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นอยู่ในโซนของห้องโถงนั่นเองนะคะ แต่เดี๋ยวพี่อุ้มจะพาเข้าไปดูห้องโถงอีกทีนึงนะ แต่อยากให้เห็นก่อนว่าเนี่ยประตูแรกเนี่ยจะเข้าตรงนี้นะคะ ซึ่งประตูนี้เนี่ยก็จะเชื่อมมาจากทางตรงมาจากที่ถนนทางเข้าเลยนะคะ จากประตูทางเข้ามา แล้วก็จะเจอโรงจอดรถอยู่ทางด้านขวามือ แล้วก็สวนอยู่ทางด้านขวามือเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ถ้ามองมาจากตัวหน้าบ้านนะคะ อันนี้ในส่วนของที่เวลาพี่อุ้มพาทุกคนมาในห้องโถงใหญ่นะคะ ห้องโถงใหญ่นี่มีการประดับประดาด้วยตัวของอิฐแดง การแต่งได้สวยมากๆเลยนะคะ พื้นก็ปูด้วยลามิเนตนะคะ เล่นลายนิดนึงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในส่วนของตรงโต๊ะกินข้าว หรือว่าโต๊ะที่เอาไว้เจอกันนัดรับแขกเนี่ยนะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะ สั่งทำโดยตรงจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็มีการประดับประดาด้วย ของตกแต่งที่เก๋และทันสมัยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในห้องโถงนี้จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างไปห้องครัวได้นะคะ ไปห้องฟิตเนสได้นะคะ ไปขึ้นเป็นชั้น2ได้ เข้าไปในส่วนของตัวบ้านข้างในได้อีกนะคะ เดี๋ยวสักพักพี่อุ้มจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปชั้น2กันนะคะ ว่าชั้น2นั้นจะเป็นอะไรนะ อยากให้ทุกคนได้ลิ้มดูบรรยากาศของตัวของห้องโถงใหญ่นี้ก่อนนะคะ ว่าโอ่อ่าและทันสมัยขนาดไหนค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่ต่อจากห้องโถงใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าเรามาจากทางด้านหน้าของตัวทางเข้าบ้านนะคะ ซึ่งถ้าเรามาจากทางข้างหน้าของตัวบ้านเนี่ยก็ขับตรงมา แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถได้อีก2คันนะคะ แล้วก็ในตัวนี้นะคะ บางทีเราอาจจะใช้เป็นห้อง Entertainment ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเอาไว้สำหรับเป็นห้องฟิตเนสก็ได้นะคะ ถ้าเราค้าขายก็สามารถที่จะเอาห้องนี้เป็นห้องทำงานได้อีกด้วยนะคะ ในโซนบริเวณนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมออกไปทางสระว่ายน้ำได้นะคะ ไปบ้านอีก2หลังได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่นะคะก็คือห้องนี้ใช้เป็นห้องฟิตเนสได้เลย ห้องทำงานได้ด้วยนะคะ เราสามารถ apply ได้หมดนะคะ เพราะเป็นห้องที่มีการตกแต่งดูทันสมัยเลยทีเดียวนะคะ พอเราเข้าจากห้องนี้นะคะ พอเราดูจากห้องนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย พี่อุ้มก็จะพาทุกคนเนี่ยไปชั้น2กันค่ะ เดินออกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ก็ขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นบันไดจากห้องโถงใหญ่นะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปดูว่าชั้น2น่ะเป็นอะไรนะคะ ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าการออกแบบเนี่ยพี่อุ้มพาทุกคนเนี่ย นี่พี่อุ้มถ่ายเองนะ ก็คือ มาถ่ายด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นในสิ่งที่พี่อุ้มพาถ่ายด้วยนะคะ อาจจะภาพมันอาจจะแบบมีการขยับนิดหน่อยนะคะ แต่ตอนที่พี่อุ้มเดินขึ้นบันไดนะคะ สัมผัสได้อย่างหนึ่งเลยก็คือการวาง step เนี่ย ตรงเป๊ะเลยนะคะ หมายถึง step ของการก้าวเนี่ยพอดีพอดีนะคะ ไม่เมื่อยเท้านะคะ นี่คือห้องที่ขึ้นมาแล้วชั้น2นะคะ ห้องนี้ก็จะอยู่ ข้างบนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นห้องพี่อุ้มเรียกว่าเป็นห้องสตูนะคะ เป็นห้องสตูดิโอ เป็นตัวที่ห้องโถงใหญ่ห้องนึงนะคะ แล้วก็สามารถปรับเป็นห้องนอนได้ ห้องโยคะได้นะคะ ห้องทำงานก็ได้ ห้องอ่านหนังสือ ห้องมันเป็นห้องอเนกประสงค์อะ ซึ่งเราสามารถที่จะ มาประยุกต์ใช้เป็นห้องอะไรก็ได้นะคะ และที่สำคัญห้องนี้เทควิวได้หมดเลยตัวบ้าน เวลาเรามองออกจากห้องเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยนะคะ วิวสระว่ายน้ำนะคะ วิวข้างบ้านของบ้านเรานะคะ ได้เห็นบ้านสองหลังนะคะ ได้เห็นสีเขียว ได้เห็นแสงต่างๆนะคะ ซึ่งมันสวยมากๆ แล้วก็ร่มรื่น เป็นห้องที่จัดได้ว่าเป็นห้องที่ พักผ่อนหย่อนใจได้เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพี่อุ้มก็จะพาทุกคนนะคะ ลงไปดู ในส่วนของอื่นๆของตัวบ้านกันนะคะ ทีนี้ตัวนี้นะคะห้องรับแขกก็คือห้องโถงเมื่อกี้ใช่ไหมคะอยากให้เห็นในความสูงของตัวของพื้นไปจนเพดานเลยนะคะว่าสูงมากๆเลยนะคะแล้วก็สามารถออกอีกทางหนึ่งได้นะคะแหมนี่นะนี่เป็นประตูที่เราจะออกจากห้องโถงใหญ่นะคะไปยังสระว่ายน้ำไปยัง ห้องฟิตเนสเมื่อกี้ก็ได้นะคะแล้วก็รวมไปจนถึงไปบ้านพักสองหลังที่อยู่ด้านข้างของตัวบ้านได้อีกด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ห้องโถงในตัวบ้านกันค่ะ อันนี้ห้องโถงในตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นห้อง entertain สำหรับครอบครัวนะคะ ก็ได้ไว้ดูหนังดู Netflix กันเนาะ ก็จะมีพวกโซฟาอะไรที่เป็นคุณภาพที่ดีมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ย รสนิยมดีมากๆเลยค่ะ เนื่องจากพี่อุ้มเข้ามานะคะ พี่อุ้มจะเห็นได้ว่าตัวทั้งเฟอร์นิเจอร์เอยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในตัวบ้านเนี่ยใช้อย่างดีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันไปเรื่อยๆแล้วทุกคนจะเห็นนะคะ เพราะว่าทั้ง วิดีโอเนี่ยก็คือเป็นภาพถ่ายวิดีโอหมดเลยนะคะ ที่จะให้ทุกคนได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ อันนี้คือห้องโถงในตัวบ้านก็ปูด้วยพื้นลามิเนต แล้วก็มีเบรกด้วยพรมขนาดใหญ่นะคะ โซฟาทำจากหนังแท้นะคะ นั่งสบายเลยค่ะ ดู Netflix อย่างมีความสุขนะคะ มี air conditioner พร้อมนะคะ มีการตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ ทำให้เราใช้พื้นที่นี้ไว้พักผ่อนหย่อนใจกับคนในครอบครัวของเราได้ หรือว่าเพื่อนเพื่อนฝูงมาก็แวะพาเข้ามานั่งในมุมนี้ได้เลยนะคะ เอาไว้เป็นห้อง entertain กันนะคะ ในส่วนของจากที่ห้องโถงในตัวบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ เราก็มีทางออกอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ก็คือด้านข้างๆนะคะ นี่คือพี่อุ้มพาทุกคนออกมาจากห้องโถงในตัวบ้านนะคะ ซึ่ง พอออกมาปุ๊บเนี่ยก็มาเห็นในส่วนของบ้านที่อยู่ด้านข้างๆของเราสองหลังนี่เองนะคะ ก็เป็นตัวที่เชื่อมต่อระหว่างไปบ้านสองหลังแล้วก็ไปหลังบ้านนั่นเองค่ะ ทำให้เราไม่ต้องเดินอ้อมไปหน้าบ้านเพื่อจะไปหลังบ้านอีกอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเข้าออกของบ้านหลังนี้เนี่ยมีหลายทางนะคะ ซึ่งเขาทำทางเอาไว้เชื่อมต่อกันในการเดินหากันได้อย่างคล่องแคล่วสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ทำให้เราแบบ มีอะไรอะเขาเรียกว่ามีพื้นที่ในการที่จะ ไปหากันอะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นเป็นทางเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ นี่คือ ตัวของห้องโถงกลางนะคะ แต่เดี๋ยวพี่อุ้มจะพาทุกคนไปดูห้องครัวกันบ้าง ห้องโถงกลางก็ต่อด้วยห้องครัวนะคะ ซึ่งห้องครัวก็จะมีการ ประดับประดานะคะ ไว้อย่างดีนะคะ ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหาร แล้วก็ห้องครัวอยู่ในโซนบริเวณเดียวกันนะคะ ห้องรับประทานอาหารก็นั่งเป็นเก้าอี้หวายอย่างดีเลยนะคะ นั่งสบายนะคะ แล้วก็สามารถเทควิวด้านข้างๆเป็นสวนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งตรงโซนนั้นน่ะสวนตรงด้านข้างๆในกระจกที่เราเห็นนะคะ จะเป็นที่กั้นไว้สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงสุนัขนะคะ อันนี้คือห้องบริเวณห้องครัวนะคะ มี island counter ด้วยนะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะคะ แล้วก็เป็นทางเชื่อมออกไปหาห้องโถงใหญ่นะคะ ห้องโถงใหญ่ แบบนี้เลยนะคะ คือทุกอย่าง space ของบ้านหลังนี้คือเขาพยายามทำเนี่ยให้ไม่ให้มีอะไรมาปิดกั้น แบบมัน open นะคะ เดินไปตรงไหนจะเชื่อมไปห้องไหนก็ไปได้หมด ไปโถงกลางไปฟิตเนสนะคะ ขึ้นไปชั้น2เพื่อจะไปทำงานไป take view ก็ได้ จะมาห้องครัวหิวก็เข้าห้องครัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปในส่วนของห้องโถงที่จะไปนั่งดูหนังฟังเพลงได้ รวมไปจนถึงห้องนอนที่เดี๋ยวพี่อุ้มก็จะพาทุกคนไปชมนะคะ เนี่ยยังประทับใจห้องครัวยังไม่หายนะคะ ก็ยังวนอยู่ห้องครัวอยู่นะคะ ชอบมากค่ะ บ้านหลังนี้พี่อุ้มใช้เวลาในการเข้ามาถ่ายวิดีโอเนี่ย พี่อยู่ที่บ้านหลังนี้ประมาณ2ชั่วโมงได้เลยนะคะ คือ มันเข้าไปแล้วมันเหมือนต้องมนอ่ะ มันน่ารัก แล้วมันน่าอยู่ มันร่มรื่น อากาศก็ดีนะคะ เสียงไม่ดัง แล้วก็คือทุกอย่างมันลงตัวจริงๆนะคะ กับราคาที่คุณลูกค้าเจ้าของบ้านนำเสนอมาเนี่ยมันถูกมากๆเลย ไปดูห้องนอนกันค่ะ นี่คือบริเวณห้องนอนนะคะ ซึ่งก็เชื่อมต่อมาจากตัวของห้องโถงกลาง ที่เป็นห้องโถงกลางในตัวบ้านแล้วก็ห้องครัวนะคะ เวลาเรานั่งดูหนังแล้วเราก็แบบดึกแล้วเนาะ เราก็อยากจะกลับเข้านอนละพักผ่อน เราก็สามารถที่จะเดินจาก ตัวที่เรานั่งดูหนังกันเนี่ยเดินเข้าห้องนอนเราได้เลยนะคะ ในบริเวณห้องนอนเนี่ยก็จะกว้างมากๆเลยนะคะ มันก็จะเป็นอยู่2ช่วงนะคะ 2ช่วงด้วยกัน ก็คือช่วงที่1นะคะ ก็คือเวลาเราเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของด้านซ้ายมือก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่เขาทำ built-in ไว้นะคะ อุ้ยขนาดใหญ่เลยค่ะ ก็ เยอะหลายตู้เลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าเราจะใส่เสื้อผ้าใส่เครื่องนอน ชุดเครื่องนอนอะไรพวกนี้ได้นะคะ ผ้ามุ้งผ้าม่านต่างๆเนี่ยมันก็เก็บได้เต็มที่นะคะ แล้วก็ได้เก็บได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะที่พัดลมอยู่เนาะที่ทุกคนเห็นเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นส่วนของโซนของห้องนอน ซึ่งจะสังเกตได้ว่าจะมีผ้าม่านอยู่นะคะ ซึ่งผ้าม่านตรงนี้เอาไว้สำหรับเวลาเราเข้านอนจริงๆเนี่ย ถ้าเราเปิดแอร์ บางทีพื้นที่ตรงที่เราตู้เสื้อผ้าเราไม่ได้ใช้เนาะ เราก็สามารถที่จะเอาผ้าม่านนะคะ รูดปิดเต็ม แล้วก็เปิดแอร์ มันก็จะเย็นฉ่ำกว่าปกตินะคะ ทำให้เวลาเรานอนตอนกลางคืนเนี่ยหลับสบาย เพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ อากาศมันได้รับจาก air conditioner ได้อย่างเต็มที่นะคะ ทำให้ประหยัดไฟด้วยนะคะ มีการตกแต่งอย่างน่ารักนะคะ แล้วก็ลงตัวสุดๆนะคะ ในส่วนของบริเวณห้องนอนก็ยังมีตัวของทีวี บางทีก็ยังเหงาๆเนาะ อาจจะอยากดูทีวีต่อนะคะ ก็ได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็ตู้เสื้อผ้า built-in หมดเลยนะคะ แล้วก็แบ่งเป็น2ส่วนนะคะในห้องนอนนะคะ แล้วก็ พอทุกคนเดินมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นประตูอยู่ประตูนี้นั่นคือประตูห้องน้ำนั่นเองค่ะ เราไปดูห้องน้ำกันนะคะ ว่าสวยกันขนาดไหนนะคะ ไปถึงนี่พี่อุ้มก็ชอบมากๆเลยนะคะ ไอเดียการตกแต่งห้องน้ำลงตัวสุดๆนะคะ แล้วก็อ่างล้างหน้าก็เป็น2อ่างนะคะ เป็นคู่กันนะคะ บางทีเรา สามีภรรยานะคะ ครอบครัวเราเวลาใช้ห้องน้ำร่วมกันได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องให้คนหนึ่งออกไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เป็นห้องน้ำที่ลงตัวมากๆเลยนะคะ ก็มีระบบน้ำร้อนน้ำเย็นเรียบร้อยนะคะ ปลอดภัยนะ สวยงามค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ในพื้นที่ 2 ไร่นะคะ ประกอบด้วยตัวบ้าน 2 ชั้น โมเดิร์น บ้านพักอีก 2 หลังนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีห้องเก็บของด้วยนะคะ แล้วก็โรงจอดรถ แยกออกจากตัวบ้านต่างหากค่ะ แล้วก็พร้อมเฟอร์นิเจอร์เกรด A ครบครันนะคะ 2 ไร่นี่ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับที่อุบลราชธานี แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยู่แถวบริเวณโซนห้วยวังนอง ซึ่งหลายคนรู้จักกันดีนะคะ ว่าอยู่ใกล้กับในส่วนของสนามบินนานาชาติด้วยนะคะ ส่วนอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่พี่อุ้มจะพาทุกคนไปชมนะคะ จะเป็นห้องเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กจะอยู่โซนด้านหน้าของตัวพื้นที่ที่เราเอาไว้นั่งดูหนังฟังเพลงกันนั่นเองนะคะ นี่คือห้องนอนเล็ก ทีนี้เราดูในบ้านเสร็จละพี่อุ้มพาทุกคนดูนอกบ้านกันบ้างนะคะ ซึ่งบริเวณนอกบ้านนะคะ นี่พี่อุ้มถ่ายมาจากทางทิศใต้ของตัวบ้านนะคะ ซึ่ง ทางทิศใต้ของตัวบ้านเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวของ บ้านนะคะ อีก2หลังด้วยกันบ้านหลังเล็กอีก2หลังนะคะ ซึ่งเป็นอยู่ฝั่งเดียวกันกับ สระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ และก็นี่คือหลังแรกที่พี่อุ้มจะพาทุกคนดูนะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้พาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะจ๊ะนะคะ ข้างในเนี่ยก็พอเราเดินเข้าไปในตัวบ้านก็จะเป็น1ห้องนอนนะคะ มีเตียงนอนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็มีระเบียง มี1ห้องนอน1ห้องน้ำมีระเบียงพักผ่อนนะคะ ก็มีหลังที่1แล้วก็หลังที่2มี2หลังนะคะ มีบริเวณข้างๆเป็นสวนสวยนะคะ ทำให้เรา มี เวลาเรามีเพื่อนมีญาติพี่น้องหรือมีใครแขกไปใครมานะคะ เราก็สามารถให้เขาอยู่บ้านพักหลังเล็กได้นะคะ และนี่พี่อุ้มก็พาทุกคนเดินมาจนถึง ท้ายบ้านนะคะ สวนหลังบ้านเรานะคะ ซึ่งอาคารด้านซ้ายมือที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นห้องเก็บของนะคะ แล้วก็นี่คือสวนหลังบ้าน ก็จะมีความสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็หญ้าเยอะนี่ตัดไว้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็มีลานซักล้างเล็กๆนะคะ เอาไว้ซักผ้าตากผ้าอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะคะ พื้นที่ที่เอาไว้เดินเชื่อมหากันเนี่ย ถ้าเราแบบไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จะไปวิ่งไหนก็วิ่งตรงนี้อะค่ะ วิ่งไปวิ่งมาจากหลังบ้านไปหน้าบ้านเนี่ย โอ้โห ก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะคะ อันนี้เป็นบ้านหลังที่2เนาะ ที่เป็นบ้านสไตล์บังกะโลเนี่ย หลังที่2 หรือว่าบ้านพักเนี่ย หลังที่2นะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ พอเดินเข้าบ้านไปปุ๊บก็จะเห็น ห้องนอนนะคะ เตียงนอน แล้วก็มีห้องน้ำในตัวตามปกตินะคะ อันนี้คือห้องเก็บของ ก็เวลาเรามีของหนักนะ อย่างเช่นพวกเครื่องตัดหญ้าเอ่ย อุปกรณ์ที่เราไม่ค่อยได้ใช้ค่ะ เราก็มาเก็บไว้นะคะ ที่ห้องเก็บของได้นะคะ ไปดูไฮไลท์กันตัวสุดท้ายกันนะคะ พูดกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลายๆคนก็รอดูว่าแล้วเมื่อไหร่พี่อุ้มจะคุยเรื่องสระว่ายน้ำสักทีเนี่ย เพราะว่าพาทุกคนนะคะ เดินชมหลายๆจุดนะคะของตัวบ้านแล้วก็มาจบกันที่สระว่ายน้ำขนาดใหญ่นี่เองค่ะ ซึ่งสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นี่นะคะ เป็นขนาดมาตรฐานนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็มีสวนสวยร่มรื่นรอบบ้านนะคะ แยกพื้นที่เลี้ยงสุนัขไว้อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งสระว่ายน้ำนะคะแบบนี้เลย ซึ่งมีศาลาพักผ่อนของเราด้วยเวลาบางทีเราอาจจะมีปาร์ตี้เนาะ ปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำอย่างค่ะ ปาร์ตี้บาร์บีคิวอะไรเงี้ยค่ะ ก็มานั่งปาร์ตี้กันที่นี่ได้นะคะ แล้วก็เล่นน้ำกันไปนะคะ แล้วก็มีทางเชื่อมออกไปตรงถนนที่เป็นทางเข้าบ้านของเรานะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศของรอบๆของตัวบ้านนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่ามีต้นไม้นะคะ มีสวนเนี่ยสวยร่มรื่นนะคะ มาสรุปกันนะคะ บ้านหลังใหญ่นะคะ จะเป็นบ้าน 2 ชั้นพื้นที่ใช้สอยมากถึง 300 ตารางเมตรนะคะ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มี 1 ห้องทำงาน แล้วก็ 1 ห้องฟิตเนส ในห้องทานอาหารก็จะมีห้องครัวอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มี 2 ห้องโถงขนาดใหญ่ บ้านหลังใหญ่มีทางเข้าออกถึง 3-4 ทางด้วยกันนะคะ แล้วก็ มีบ้านพักอีก 2 หลังนะคะ รอบบ้านอากาศดีมาก มีห้องเก็บของอีก 1 หลัง แล้วก็พื้นที่ใช้สอยถึง 11 ตารางเมตร มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 242/12 ตำบลกุดลาด อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ใกล้ห้วยวังนองเพียง 800 เมตร ใกล้สนามบินนานาชาติอุบลราชธานี โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เดินทางสะดวกมากๆนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนส4จจานครุฑแดงนะคะ พร้อมโอน ไม่ติดภาระใดๆ ไม่มีประวัติเสียนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ราคา 12 ล้านค่ะ สนใจยังไงขอเข้าชมนะคะ ติดต่อกับพวกเราค่ะ Wanwarinบ้านและที่ดิน สำหรับวันนี้นะคะ บรรยายมาจนคอแห้งละ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันรอบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ